สวัสดีครับโยบุ๊กนะครับในเพจ Asia Bookie Live Thailand นะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลเช่นเคยนะครับผมมาข่าวแรกกันเลยดีกว่านะเมื่อคืนนะพรีเมียร์ลีกเตะกันหลายคู่นะครับแล้วคู่ที่น่าสนใจนะก็เป็นอ่า ผมขอเล่าถึงเชลซีก่อนเลยดีกว่านะครับเมื่อคืนนะทำได้แค่เสมอนะกับบอร์นมัธนะครับผมซึ่งอ่ามาเรสกานะได้ออกมาบ่นลูกทีมนะก็ว่าคือเขามองว่าลูกทีมเนี่ยพอมันเปลี่ยนที่เล่นไปเนี่ยพอไปตั้งรับปุ๊บเนี่ยมันทำให้บอร์นมัธเนี่ยเขาได้โอกาสเล่นนะเกมมันเลยเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับกลายเป็นว่าเชลซีเกือบไม่รอดนะฮะ ดีที่ยังได้ลูกอ่าฟรีคิกนะครับอ่าตีเสมอนะครับจากริสเจมส์นะก็เรียกว่ารอดไปหวุดหวิดนะครับคว้าหนึ่งแต้มนะครับทั้งทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยก่อนเตะต้องบอกเลยว่าหลายคนนะมองว่าเชลซีน่าจะจัดการได้นะครับเพราะว่า อ่าฟอร์มการเล่นนะครับแล้วก็เกมรุกของเชลซีตอนนี้ต้องบอกเลยว่าจัดจ้านมากๆนะแต่ว่าพอไปเปลี่ยนรูปแบบการเล่นเองซะงั้นอะไรเงี้ยครับมันทำให้เขาเนี่ยรู้สึก ค่อนข้างไม่พอใจนะไม่โอเคนะกับลูกทีมของเขานะครับเกือบจะไม่ได้แต้มเลยด้วยซ้ำนะแต่ก็ยังได้อ่าจังหวะนะครับอ่ายิงอ่าฟรีคิกนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าหลังๆไม่ค่อยเห็นนะสำหรับผมนะในพรีเมียร์ลีกนะครับลูกฟรีคิกนะที่จะยิง เข้าไปเลยอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นริสเจมส์นะครับที่สามารถทำได้นะครับยังไงก็เอาใจช่วยนะครับสำหรับแฟนเชลซีนะครับก็คงเสียดายกันหลายคนนะอันนี้เข้าใจนะครับฟุตบอลโลกกลมๆนะครับก็ทำให้เกมมันสนุกนะครับแล้วก็ฟุตบอลสนุกขึ้นด้วยนะครับผม โอเคครับอีกหนึ่งทีมใหญ่นะครับที่พลาดสามแต้มไปนะฮะก็ต้องพูดถึงกันหน่อยลิเวอร์พูลนะครับเมื่อคืนนะครับผมเรียกว่าเจอกับฟอเรสต์นะครับซึ่งหลายๆคนก็รู้กันแล้วนะฮะว่าฟอเรสต์ในฤดูกาลนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับสามารถที่ไต่อันดับขึ้นมานะอยู่อ่าหนึ่งในสามได้นะครับแล้วก็เมื่อคืนนะเจอลิเวอร์พูลก็เป็นนัดที่เรียกว่า น่าจะบอกนะครับว่า ทีมของเขาเนี่ย ของจริงแค่ไหนนะครับเล่นกันเป็นระบบแค่ไหนนะฟอเรสต์นะเมื่อคืนนะนำเร็วด้วยนะครับคือขึ้นนำลิเวอร์พูลก่อนด้วยซ้ำนะแล้วก็เป็นโชต้านะครับที่มาตีเสมอให้ลิเวอร์พูลนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทีมฮะที่เมื่อวานนะเกือบนะครับจะไม่ได้แต้มเช่นกันนะครับผมโดยปกติแล้วทีมใหญ่เนี่ยจะพลาดกับทีมเล็กนะครับแต่ว่ามีพลาดแต่ลิเวอร์พูลมักจะไม่พลาดนะครับแต่ฟอเรสต์ฤดูกาลนี้จะบอกว่าเป็นทีมเล็กก็ โอเคเป็นทีมเล็กก็จริงนะแต่ว่าเป็นทีมเล็กที่ทำผลงานได้ดี มากๆถึงขนาดที่ไล่ในหัวตารางเช่นกันนะก็ฤดูกาลนี้เขามาไม่ใช่เป็นทีมธรรมดาอยู่แล้วนะก็การเสมอกับฟอเรสต์สำหรับผมนะผมมองว่า มันก็ยังดูไม่ได้น่าเกลียดอะไรมากมายนะสำหรับผมนะครับแล้วก็ในตำแหน่งเนี่ยยังไงก็ยังอยู่คงอันดับอยู่นะที่สำคัญคือแมตช์ต่อไปต้องมีสมาธิมากๆแล้วนะครับมามาแบบเล่นแบบ ไอ้เสียโอกาสแบบนี้บ่อยๆเนี่ยผมบอกเลยว่าจากที่คะแนนนำโด่งอยู่มันเริ่มที่จะถูกไล่เข้ามาแล้วนะลิเวอร์พูลต้องจัดการตรงนี้ให้ได้นะครับในกรณีที่โดนนำก่อนนะครับหรืออุบัติเหตุอะไรบางอย่างในเกมก็ตามนะครับเขาต้องต้องกลับมามีสมาธิแล้วก็คว้าสามแต้มสำคัญให้ได้นะครับถ้าจะคว้าแชมป์ในฤดูกาลต่อไปทุกคนต้องมีสมาธินะโชต้าก็บอกเองด้วยเช่นกันนะครับเรื่องนี้นะครับ โอเคครับ ขอพูดถึงการซื้อขายบ้างดีกว่านะครับ ล่าสุดครับยูเวนตุสนะครับปิดดีลมูอานี่นะกองหน้าของปารีสแซงต์แชร์กแมงไปเรียบร้อยนะหลังจากทำประตูในฤดูกาลนี้ได้แค่เพียงสองประตูนะทำให้หลุยส์เอเรเก้ไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะกับฟอร์มการเล่นของมูอานี่นะครับผมก็ปล่อยตัวนะครับให้ยูเวนตุสนะฮะยืมตัวนะครับ แล้วก็จะเข้ามาตรวจร่างกายเร็วๆนี้นะครับผมก็ ต้องบอกก่อนเลยว่ามัวนี่เนี่ยก็มีช่วงเวลาที่ดีนะครับ ก็เป็นนักเตะที่อายุเพียง ยี่สิบหก ปีนะครับ แต่ว่ามี ทักษะที่ดีนะครับ แล้วก็มีฟอร์มการเล่นที่ดีในฤดูกาลก่อนๆนะครับทำให้เขาเนี่ยได้มาอยู่ทีมใหญ่อย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงนะ แต่ว่า ฟอร์มฤดูกาลล่าสุดนี้ไม่ค่อย work นะครับ แต่ว่าก็เป็นยูเว่นะที่รู้สึกว่าตัวของมัวนี่เองมีประโยชน์นะครับ แล้วก็ยังคงเป็นกองหน้าที่ อ่าเป็นทางเลือกหนึ่งที่ทำให้เขา เอามาใช้ได้และสามารถที่จะรีดฟอร์มเก่งได้นะก็เลยเลือกตัดสินใจยืมตัวมานะครับ เพราะว่าถ้าซื้อขาดต้องบอกว่ายูเว่ตอนนี้ก็ไม่ได้จะมีเงินถุงเงินถังเหมือนเมื่อก่อนนะก็ต้องคิดต้องคิดหน้าคิดหลังเช่นกันนะครับ แล้วก็การยืมตัวครั้งนี้นี่ไม่มีเงื่อนไขซื้อขาดต่อนะครับ ก็อาจจะเป็นการที่รีบเอานักเตะมาใช้นะครับ แล้วก็ ต้องรีบหากองหน้ารายใหม่นะครับ เพื่อทดแทนต่อไปนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยได้หายใจหายคอนะครับ ในการที่ได้มาใช้งานก่อนนะครับ แล้วค่อยวางแผนอย่างจริงจังนะที่จะคว้าตัวนักเตะศูนย์หน้าคนใหม่นะครับ ในภายภาคหน้านะครับ ซึ่งยูเว่ต้องยังไงต้องมีเสริมอยู่แล้วนะก็ต้องมาลุ้นอีกทีนะ แต่ที่สำคัญฤดูกาลนี้นะก็หวังว่า ทางยูเวนตุสนะครับ ได้ตัวเข้าไปแล้วเนี่ยก็หวังว่าจะรีดฟอร์มเก่งเขาได้นะมัวนี่นะครับ แล้วก็ผมก็อยากเห็นมัวนี่ฟอร์มดีๆเหมือนกันนะมีลงเล่นได้อย่างอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งยูเวนตุสน่าจะได้ใช้งานจริงนะครับ ก็ต้องติดตามต่อไปครับว่ามัวนี่จะมาช่วยยูเวนตุสได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ และสามารถรีดฟอร์มเก่งได้หรือเปล่านะฮะอันนี้ก็ต้องติดตามกันไปนะครับ ในเคสของนักเตะรายนี้นะฮะ
บอลก็มีเกมก็มา เอ็ม แปด Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
โอเคครับมาที่ข่าวต่อไปนะขอพูดถึงโคโม่ดีกว่านะสโมสรที่เชสฟาเบกัสนะฮะคุมทีมอยู่นะตอนนี้นี่อย่างที่รู้กันนะครับว่าโคโม่ต้องการนะที่จะรอดการตกชั้นนะครับ แล้วก็ต้องการนักเตะนะศูนย์หน้านะมาเสริมอย่างโดยด่วนเลยนะครับผมก็มีข่าวนะที่ว่าสนใจที่จะดึงแรชฟอร์ดด้วยซ้ำนะครับ <laughs> มีช่วงแรกๆนะครับก็เป็นเซอร์ไพรส์นะครับว่าทีมทีมที่เขากำลังหนีตกชั้นเนี่ยต้องการตัวนักเตะ ใหญ่ๆอย่างแรชฟอร์ดนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันคงดีลนี้คงเกิดขึ้นได้ยากนะครับเพราะว่าแรชฟอร์ดคงมีทางเลือกอีกหลายสโมสรนะที่ต้องการตัวเขาเขาก็เลยเบนเข็มไปนะที่เบโต้นะครับที่เป็นศูนย์หน้านะของ อ่าเอเวอร์ตันนะครับผมซึ่งฤดูกาลนี้ต้องบอกว่าเบโต้ไม่ค่อยได้โอกาสลงเท่าไหร่นักนะครับไม่ได้การันตีสิบเอ็ดตัวจริงนะครับเป็นนักเตะเก่าของอูดิอูดิเนเซ่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ทางเชฟฟาเบกัสก็คิดว่าในเรื่องของการที่นักเตะย้ายลีกหรือการ มาเล่นในเกาโชเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอย่างไรนะในเรื่องของการปรับตัวนะครับ แล้วก็ ตัวเบโตเองเนี่ยก็ยังเป็นนักเตะที่ ในต้องต้องบอกต้องบอกกันตรงๆนะครับว่าใน ความน่าสนใจของทีมโคโม่นะที่กำลังแย่หนักตอนนี้นะฮะแล้วก็บวกกับการที่เขาจะได้อ่าสตาร์กองหน้านะครับมาช่วยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากนะครับเบโต้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งใน choice ที่อ่าพอเป็นไปได้ที่น่าสนใจนะครับสำหรับของโคโม่นะครับก็อันนี้ก็ถือว่า เอาใจช่วยนะครับผมก็ชอบฟาเบกัสนะตั้งแต่ตั้งแต่นักเตะแล้วนะครับแล้วก็หวังว่าจะช่วยเหลือโคโม่ได้ในฤดูกาลนี้นะครับก็ต้องติดตามเราไปครับเบโต้นะครับจะได้ย้ายไปโคโม่หรือเปล่านะครับผม โอเคครับมาที่ข่าวสุดท้ายนะครับวันนี้นะจะมีสองคู่นะครับที่หลายๆคนน่าจะจับตามองนะครับแล้วก็รอชมกันนะครับผมก็ถ้าคู่นึงเลยสำคัญสำคัญนะก็เป็นอาร์เซนอลนะครับพบกับสเปอร์นะครับผมซึ่งนัดนี้ต้องบอกเลยว่าทีมเหล่าสาวกของหงแดงนะครับหรือของเชลซีทุกคนนะต้องช่วยกันแช่งนะครับให้อาร์เซนอลเนี่ยไม่สามารถที่จะเก็บสามแต้มได้นะครับผมเพราะอย่างน้อยหนึ่งแต้มเนี่ยยังคงสถานการณ์ได้นะครับก็คือการที่เขาพลาดกันไปนะครับอ่าพลาดคว้าสามแต้มกันไปนะครับสำหรับสองทีมใหญ่ในวันละอ่าวันแรกนะที่เตะพรีเมียร์ลีกนะครับก็คือเมื่อคืนนะครับก็เป็นลิเวอร์พูลนะเชลซีที่ได้แค่คนละหนึ่งคะแนนนะครับทีนี้เนี่ยก็ต้องมาลุ้นกันนะว่าอาร์เซนอลเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะฮะซึ่งผมเชื่อว่าแฟนๆอาร์เซนอลเนี่ยก็คงเอาใจช่วยเต็มที่นะครับในการที่อาร์เซนอลจะตีตื้นแต้มขึ้นมานะก็คือต้องคว้าสามแต้มนี้เสร็จนะครับสามแต้มนี้ต้องจัดการให้ได้เลยนะในการเจอกับสเปอร์แต่มันไม่ง่ายนะในการพบกับสเปอร์สเปอร์นะเป็นอีกหนึ่งทีมนะที่เจอทีมใหญ่นะเล่นได้ดีนะสำหรับผมนะครับแต่ว่าเกมรับของสเปอร์เนี่ยมีปัญหาค่อนข้างมากนะครับแต่ยังดีที่บวกกับอาร์เซนอลตอนนี้เนี่ย ต้องบอกว่า ซาก้านี่ก็ยังเจ็บอยู่นะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับกองหน้าตัวเก่งของเขาเนี่ยก็เจ็บเพิ่มมาอีกนะครับผมก็ทำให้อาจจะมีสิทธิ์นะครับมีลุ้นนะครับถ้าสเปอร์คว้า อ่าประตูได้ก่อนอันนี้สำหรับผมนะในมุมผมแต่ผมเชื่อว่าเกมเปิดแรกแน่นอนนะสำหรับคู่นี้นะก็หลายๆคนก็คง เอาใจแฟนๆปืนนี่คงเอาใจช่วยอย่างเต็มที่นะครับแต่ว่าสำหรับทีมอื่นต้องบอกเลยว่าพร้อมใจกันแช่งนะฮะในกรณีของอาร์เซนอลนะครับอีกคู่นึงน่าสนใจนะก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับเซาท์แฮมป์ตันนะหลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยต้องบอกว่าจัดการทีมได้ดีเลยนะในแผนของอโมริมในสองนัดที่เจอกับทีมใหญ่อย่างลิเวอร์พูลหรืออาร์เซนอลนะครับก็ หลายคนก็มีท้วงกันว่าแมนยูไม่เจอทีมเล็กเนี่ยก็จะกลับไปเละเหมือนเดิมนะครับนัดนี้เจอกับเซาท์แฮมป์ตันนะที่กำลังหนีตายนะครับก็ต้องดูฟอร์มนะครับว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าใจผมเชื่อว่า ถ้าไม่เหลือบ่ากว่าแรงแมนยูไม่น่าพลาดนะนะครับถ้าพลาดนะเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยผมเชื่อว่าจากนักเตะที่โมเมนตัมตอนนี้ที่กำลังดีมากๆวิ่งไล่กันเละๆเนี่ยนะถ้าเกิดเขาคว้าสามแต้มสำคัญนี้ไม่ได้นะครับมันทำให้แรงจูงใจหรือโมเมนตัมต่างๆของนักเตะจะกลับไป เขาเรียกว่ากลับไปแบบ แย่เหมือนเดิมอะสำหรับผมนะผมเชื่อว่าทีมมันจะทำให้ทีมไม่ดีขึ้นเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะอยู่ในการไล่ล่าอันดับที่ไต่ขึ้นมาเพื่อเล่น ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยมันจะทำให้ยากลำบากมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าสามแต้มนี้สำคัญนะกับแมนยูนั่นถึงเจอทีมเล็กก็ตามนะครับอันนี้ไม่ง่ายนะเราเจอเซาท์แฮมป์ตันนะครับเพราะว่าเขาหนีตายเขาวิ่งตายเหมือนกันนะก็ได้ตามต่อไปครับว่าผลคู่นี้จะเป็นอย่างไรนะครับผมเป็นไงบ้างครับ สำหรับข่าวสารในวันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพจของเราด้วยนะครับ Asia Bookie live thailand ครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ